สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับคำแนะนำดีๆจากผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้อยู่กับแอป RS Flight เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เรามีไฟล์ของพี่เกด2003 นะครับผม เป็นไฟล์ 3 ตัวนี้นะฮะ ครับผม เป็นไฟล์ 3 ตัวนี้ ไอตัวนี้จะไม่เกี่ยวนะฮะ ไอตัว ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นตัวนี้ 2 ตัวนี้เลย 2 ตัวนี้ ไอตัวนี้จะเป็นของ Free Fire Max นะฮะ Free Fire Max โอเค เราจะมาสอนแตกไฟล์เหมือนเดิม ก็เหมือนเวอร์ชันที่แล้วนะฮะ โอเค ไฟล์ดูดหัว 99% นะฮะ ไปที่ขวาล่างจุด 3 จุดครับ ไปที่แตกไฟล์เหมือนเดิม แล้วก็กดตกลง รหัสผ่าน 5K รหัสนี้นะฮะ รหัสนี้ แล้วกดแตกไฟล์ เราก็จะได้เป็นแป๊บนึงนะ กดผิด เราก็จะได้เป็นไฟล์นี้มานะฮะ เหมือนเดิมครับ กดเข้าไปครับ มันจะมีไฟล์แบบนี้เหมือนเดิม กดค้างครับ กดตัดครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านซ้าย ให้เลื่อนจอด้านซ้ายมาฝั่งขวา แล้วก็ไปที่ Android Data แล้วก็กดวางแค่นี้ครับ เหมือนเดิม ของ Free Fire Max ก็เหมือนกันนะฮะ ของ Free Fire Max ก็เหมือนกัน เหมือนกันเลย แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งก็คือไฟล์นี้ จุด 3 จุด แตกไฟล์ กดตกลง รหัสนี้จะง่ายมาก 3 2 4 กดตกลง นี่ครับ จะได้มาแบบนี้ โอเคครับ